ตอนที่ สิบหก การต่อสู้ของผู้ใหญ่
พวกเรารู้จักดีว่าคุณเป็นใคร บุคคลลึกลับที่ประธานองค์การนักเรียนเรียกตัวมา เจ้าของกล่องแห่งซิดดิม และทำหน้าที่เป็นคุณครูจากฝ่ายสืบสวนชาเล่ ถึงคนอื่นจะประเมินคุณต่ำเกินไป แต่พวกเราไม่คิดแบบนั้นหรอกครับ มาตกลงกันให้ชัดเจนดีกว่าครับ เพราะพวกเราไม่มีความคิดที่จะสร้างความขัดแย้งกับคุณ ต้องบอกว่าอยากจะร่วมมือกับคุณซะมากกว่าด้วยซ้ำ เราเคยคิดว่าคุณเป็นอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแผนการของเราครับ การกวาดล้างโรงเรียนเล็กๆอย่างอาบิดอสไม่ถูกมองเป็นปัญหาสำหรับพวกเราด้วยซ้ำ แต่รู้อะไรไหมครับ การเปิดศึกต่อสู้กับคุณต่างหากคือสิ่งที่พวกเราพยายามอยากจะหลีกเลี่ยง
พวกนายเป็นใคร
แย่จริง ผมยังไม่ได้แนะนำตัวสินะครับ พวกเราเป็นคนนอกคิวาทอสเหมือนกับคุณอะแต่ไม่ได้หมายความว่าพวกเราจะเป็นตัวตนที่เหมือนกับคุณหรอกนะครับ พวกเราพบชื่อที่เหมาะสมกับพวกเรา ก็เลยยืมชื่อมาใช้อยู่นะครับ ได้โปรดเรียกพวกเราว่าเกมาเทียก็แล้วกันนะครับ ส่วนตัวผมนั้นจะเรียกว่าสูทดำก็ได้นะครับครู ผมก็ชอบชื่อนี้อยู่นะ พวกเราไปทั้งนักสังเกตการณ์นักสำรวจและนักวิจัย เรียกได้ว่าเป็นคนที่ลึกลับเหมือนกับคุณก็ได้ไหมนะ ขอถามเผื่อไว้ก่อนก็แล้วกัน คุณคิดอยากจะร่วมมือกับเกมาเทียไหมล่ะครับ
ไม่ ไม่มีวัน
อืม แล้วสิ่งที่คุณแสวงหาอยู่ในคิวาทอสแห่งนี้คืออะไรเหรอครับ นี่เป็นข้อเสนอที่ทำให้คุณได้ซึ่งมาความจริงและความลับสำคัญเลยนะครับ
ฉันไม่สนอะไรแบบนั้น ฉันมาเพื่อรับตัวโฮชิโนะเท่านั้น
<laughs> คิดว่าทำในสิ่งที่ถูกต้องอยู่เหรอครับคุณครู มีสิทธิ์อะไรมาเรียกร้องขนาดนี้เหรอครับ โฮชิโนะไม่ใช่นักเรียนของอาบิดอสอีกต่อไปแล้ว ไม่เห็นหนังสือลาออกเหรอครับ
โฮชิโนะไม่ได้ลาออก
อืม
เพราะที่ปรึกษาชมรมอย่างฉันยังไม่อนุมัติ
อืม
โฮชิโนะยังคงสังกัดอยู่คณะกรรมการแผนงาน ยังเป็นรองประธานนักเรียนของอาบิดอส และยังคงเป็นนักเรียนของฉัน
อย่างนี้นี่เอง ตราบใดที่คุณยังเป็นครู การกระทำของนักเรียนก็ต้องได้รับการอนุญาตจากคุณ งั้นเหรอครับ เป็นแบบนี้นี่เองสินะครับ โรงเรียนกับนักเรียนแล้วก็ครู อืม แนวคิดนี้น่ารำคาญจังเลยนะครับ
พวกนายหลอกลวง เหยียบย่ำจิตใจ และใช้ประโยชน์จากความเจ็บปวดของเด็กๆ
เออ ใช่ครับ เราได้ประโยชน์จากความโชคร้ายของคนอื่น ผมไม่ขอปฏิเสธความจริงนี้ เพราะการกระทำของพวกเราย่อมชั่วร้ายอยู่แล้วล่ะครับ แต่มันก็ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ อย่าเข้าใจผิดสิครับครู ความหายนะที่เกิดขึ้นที่อบิดอสไม่ใช่สิ่งที่เราต้องรับผิดชอบเลยนะครับ พายุทรายที่เกิดขึ้นในโรงเรียนไม่ใช่เรื่องธรรมดา ไม่ใช่สิ่งที่ไม่มีทางจะเกิดขึ้นได้ มันเป็นภัยพิบัติตามธรรมชาตินี่ครับ เราแค่ใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้ก็เท่านั้น เราให้น้ำแก่คนที่ขาดน้ำจนจวนตายในทะเลทราย แต่ก็ต้องจ่ายราคาน้ำด้วยการทำงานชดใช้เหมือนทาสตลอดชีวิต ก็แค่นี้เองครับ มันเป็นเรื่องธรรมดาของโลกใบนี้ ไม่ใช่ส่วนที่เราต้องรับผิดชอบเสียหน่อย เราไม่ได้เป็นคนสร้างมันขึ้นมา และแม้ว่าเราจะหยุดมัน ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะหายไปได้ คนที่มีอำนาจมากจะแสวงหาประโยชน์จากคนที่ไม่มีอำนาจ คนที่มีความรู้มากจะแสวงหาจากคนที่ไม่มีความรู้ เรื่องนี้ผู้ใหญ่ทุกคนก็รู้ดีไม่ใช่หรอครับ เพราะฉะนั้น ออกไปจากอบิดอสเถอะครับคุณครู ถ้ายอมล้มเลิกความตั้งใจเรื่องโฮชิโนะ ผมก็จะรักษาโรงเรียนนั้นไว้ให้นะครับ เรื่องกองกำลังไคเซอร์ พี เอ็ม ซี ปล่อยให้เราจัดการเถอะครับ เดี๋ยวพวกนั้นจะได้ยังอยู่ในโรงเรียนอบิดอสต่อไป โฮชิโนะเองก็น่าจะหวังไว้แบบนั้นไม่ใช่หรอครับ ทำไมล่ะ อยากจะต่อสู้กับพวกเราขนาดนั้นเลยเหรอครับ คุณไม่มีกำลังขนาดนั้นหรอกนะ แล้วก็ยังจะกล้าปฏิเสธงั้นเหรอครับ แต่ว่าคุณครู ถึงสิ่งนั้นจะเป็นอาวุธของคุณเพียงผู้เดียว แต่ก็ต้องเข้าใจถึงความเสี่ยงของมันด้วยนะครับ เพราะยิ่งใช้มันมากเท่าไหร่ ชีวิตและเวลาของคุณก็จะยิ่งลดทอนลงเท่านั้น ต้องการอย่างนั้นเหรอครับ เพราะฉะนั้นเก็บบัตรนี้ไปเถอะครับคุณครู คุณต้องดำเนินชีวิตของคุณต่อไปนี้นะครับ วันนี้จะกินอะไรดี นั่งรถไฟใต้ดินสายไหนดี จ่ายค่าเช่าบ้านยังไงดี เอาเวลาไปใช้แก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆที่ไม่มีความหมายแบบนั้นเถอะครับ ทำแบบที่ผมบอก แล้วเก็บสิ่งนั้นไว้ใช้กับสิ่งที่มีค่ามากกว่าเด็กพวกนั้นเถอะครับคุณครู วางมือเสียเถอะครับ นี่ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องมากังวลเลยนะครับ ทำไมล่ะ ทำไม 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 ไม่เข้าใจเลย ทำไมล่ะ ทำไมถึงปฏิเสธล่ะ เพราะอะไรกัน จะทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร
ไม่มีผู้ใหญ่คนไหนเลยที่รับผิดชอบความเจ็บปวดของเด็ก
พูดอะไรนะ หมายความว่าคุณจะรับผิดชอบอย่างนั้นเหรอครับ แต่คุณไม่ใช่ทั้งผู้ปกครองหรือครอบครัวของพวกเธอเลยนะครับ คุณก็แค่คนแปลกหน้าที่บังเอิญมาที่อบิดอส แล้วก็ได้พบกับเด็กพวกนั้นเท่านั้น แล้วทำไมถึงต้องเอาตัวไปลำบากขนาดนั้นล่ะครับ ทำไมถึงต้องเข้ามารับผิดชอบอะไรที่ไม่จำเป็นด้วย
ๆ เพราะนั่นคืองานที่ผู้ใหญ่ต้องทำยังไงล่ะ
อืม โอ้ แบบนี้เองหรอกเหรอครับ จะบอกว่าผู้ใหญ่ก็คือคนที่ต้องรับผิดชอบสินะ ไม่ใช่หรอกครับคุณครู ความคิดแบบนั้นน่ะมันผิด ผู้ใหญ่คือผู้ที่เปลี่ยนแปลงสังคม กำหนดกฎหมายและข้อบังคับ กำหนดความชอบธรรมและกำหนดความธรรมดาและความพิเศษที่ต้องการต่างหาก คือผู้ปกครองคนที่ไม่มีอำนาจด้วยอำนาจ ผู้ปกครองคนที่ไม่มีความรู้ด้วยความรู้ และคนที่ไม่มีพลังด้วยพลัง นี่ต่างหากล่ะครับที่เรียกว่าผู้ใหญ่ คนอย่างคุณไง คุณสามารถเป็นผู้ปกครองของคิวาทอสได้เลยนะครับ อำนาจและสิ่งที่ยิ่งใหญ่ของเมืองนี้ ความลึกลับของเมืองนี้ ทุกอย่างนี้ล้วนเคยอยู่ในกำมือของคุณ แต่คุณก็เลือกที่จะปฏิเสธมันไปอย่างไม่ลังเล ผมไม่อาจเข้าใจได้เลย การเลือกหนทางนั้นมันมีความหมายอะไรกับคุณงั้นเหรอ ความจริง ความลับ อำนาจ เงิน พลัง ทำไมถึงเลือกละทิ้งทุกอย่างแบบนี้ล่ะ
ถึงพูดไป พวกนายก็ไม่เข้าใจหรอก
อืม ก็ดีครับ ถือว่าการเจรจาของเราล้มเหลว ถึงผมจะถูกใจคุณแต่ก็คงทำอะไรไม่ได้ คุณครูอยากจะช่วยโฮชิโนะใช่ไหมล่ะครับ โฮชิโนะอยู่ที่ฐานของ พี เอ็ม ซี ในทะเลทรายอาบิดอสครับ ความหวาดกลัวและอีกด้านหนึ่งความลึกลับที่เฝ้าสังเกตโดยนิเมซิส เราจะเริ่มทดลองใช้มันกับนักเรียนที่ยังมีชีวิตได้หรือเปล่า ใช่แล้วครับ โฮชิโนะจะกลายเป็นหนูทดลองที่ใช้งานได้ตามต้องการ และหากการทดลองกับโฮชิโนะไม่สำเร็จ พวกเราก็แค่เลือกใช้เทพหมาป่าแทน ถึงตอนนี้ทางเลือกนั้นก็ยังดูมีความเป็นไปได้ที่เลือนลางก็ตาม งั้นก็ลองช่วยนักเรียนของคุณที่ถูกจับไปดูสิครับ ถ้าคิดว่าทำได้ก็ขอให้โชคดีครับ อืม คุณครูสเกลเล่ เกมาเทียจะคอยจับตาดูคุณตั้งแต่นี้ไปครับ
ให้เสียงภาษาไทยโดยกระดูกเงิน